สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ ผลการศึกษาในรายงานเรื่อง การกระจายอำนาจการคลังสู่ท้องถิ่น กรณีศึกษาการคลังท้องถิ่นของไทยเปรียบเทียบกับการคลังท้องถิ่นของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นงานในรายวิชา เก้าสี่สี่สองหนึ่งห้า การบริหารการคลังสาธารณะ ของหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสงขลานครินทรวิเขตตรัง ชั้นปีที่สามครับ ซึ่งงานชิ้นนี้จะทำโดยกลุ่มสามขุนคลัง เสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรีดรไพศาลบรรจุสุวรรณ มาดูกันว่ามีหัวข้อในการนำเสนออะไรบ้างครับ ประเด็นที่จะนำเสนอ หนึ่ง บทนำ สอง แนวคิดทฤษฎีและงานวิจัย สาม ระเบียบวิธีการศึกษา สี่ ผลการศึกษาและวิเคราะห์ ห้า สรุปผลอภิปรายและข้อเสนอแนะครับ บทนำนะครับ เป็นหัวข้อที่หนึ่ง ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ระบบการบริหารราชการไทยแบ่งเป็นส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น การกระจายอำนาจการคลังเป็นหัวใจสำคัญในการทำให้ท้องถิ่นสามารถบริหารตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ รัฐธรรมนูญของไทยตั้งแต่ปี สองห้าสี่ศูนย์ สองห้าห้าศูนย์ และ สองห้าหกศูนย์ ได้วางรากฐานของการกระจายอำนาจและ แต่ในทางปฏิบัติยังมีข้อจำกัดอยู่ วัตถุประสงค์ของการศึกษานะครับ หนึ่ง ศึกษาโครงสร้างการคลังท้องถิ่นของไทย สอง เปรียบเทียบกับโครงสร้างการคลังท้องถิ่นของญี่ปุ่น สาม วิเคราะห์ผลกระทบของการกระจายอำนาจทางการคลัง ต่อมา ขอบเขตของการศึกษานะครับ ศึกษาข้อมูลทุติยภูมิเปรียบเทียบการคลังท้องถิ่นไทยกับญี่ปุ่นครับ หัวข้อที่สอง แนวคิดทฤษฎีนะครับ แนวคิดการกระจายอำนาจทางการคลังของริชาร์ด มัสเครฟ เสนอว่าการคลังภาครัฐมีสามหน้าที่หลัก คือ การจัดสรรทรัพยากร การกระจายรายได้ และการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจครับ ประเภทของการกระจายอำนาจทางการคลัง Deconcentration กระจายงานให้หน่วยงานย่อยแต่ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลกลาง Devolution ท้องถิ่นมีอำนาจตัดสินใจได้เอง มาดูแนวทางของไทยนะครับ ไทยมีการกระจายอำนาจการคลังตามรัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับ แต่ยังมีข้อจำกัดด้านการบริหารงบประมาณ มาดูโครงสร้างการคลังท้องถิ่นของไทยกันนะครับ รายได้ท้องถิ่นของไทย มีรายได้จัดเก็บเอง เช่นภาษีที่ดิน ภาษีป้าย ภาษีที่รัฐจัดเก็บให้ เช่น ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีธุรกิจเฉพาะ และและเงินอุดหนุนจากรัฐ ได้แก่เงินอุดหนุนทั่วไปและอุดหนุนเฉพาะกิจ มาดูรายจ่ายกันนะครับ ของไทยคือรายจ่ายประจำ ได้แก่เงินเดือนข้าราชการ รายจ่ายเพื่อการลงทุน เพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ และรายจ่ายตามนโยบายรัฐ เช่นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและคนพิการครับ มาดูโครงสร้างการคลังของท้องถิ่นญี่ปุ่นกันนะครับ ระบบการปกครองแบ่งเป็นจังหวัดและเทศบาล รายได้กลางการการคลังท้องถิ่นของญี่ปุ่น ได้แก่ภาษีท้องถิ่น เช่น ภาษีที่อยู่อาศัย ภาษีอสังหาริมทรัพย์ รายได้จากรัฐบาลกลาง และเงินอุดหนุนจากวันเงินอุดหนุนส่วนหนึ่งและพันธบัตรท้องถิ่น รายจ่ายการคลังท้องถิ่นญี่ปุ่นนะครับ มีรายจ่ายมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรัฐ และลงทุนโครงสร้างพื้นฐานพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน หัวข้อที่สาม ระเบียบวิธีการศึกษานะครับ รูปแบบการศึกษา ศึกษาข้อมูลเชิงเปรียบเทียบ จากข้อมูลที่ผ่านการวิเคราะห์ผลกระทบ การกระจายอำนาจการคลังสู่ท้องถิ่น ระหว่างประเทศไทยและญี่ปุ่น วิธีรวบรวมข้อมูลนะครับ รวบรวมข้อมูลทุติยภูมิจากรายงานการคลังหน่วยงานรัฐและเอกสารทางวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการคลังท้องถิ่น วิธีการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เปรียบเทียบลักษณะการการกระจายอำนาจทางการคลังสู่ท้องถิ่นของไทยและกับประเทศญี่ปุ่น และนำข้อมูลที่วิเคราะห์โดยอาศัยทฤษฎีทางการกระจายอำนาจเพื่อนำเสนอข้อสรุปและคำแนะนำสำหรับการพัฒนาการคลังท้องถิ่นของไทยครับ หัวข้อที่สี่นะครับ เปรียบเทียบโครงสร้างการคลังท้องถิ่นของไทยและญี่ปุ่น ในประเด็นต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง รายได้ ไทยพึ่งพารายงานงบประมาณจากรัฐบาลกลางค่อนข้างสูง ญี่ปุ่นมีระบบ แอล เอ ที ช่วยกระจายภาษีอย่างเป็นธรรม ประเด็นการบริหารงบประมาณ ถูกควบคุมโดยกระทรวงมหาดไทยนะครับ ส่วนท้องถิ่น และขาดความยืดหยุ่น ท้องถิ่นที่ของญี่ปุ่นมีอิสระในการบริหารงบประมาณ ประเด็นการใช้จ่ายงบประมาณของไทยประสิทธิขาดประสิทธิภาพและมีปัญหาทุจริต ของญี่ปุ่นมีการตรวจสอบและโปร่งใส ประเด็นปัญหาและข้อจำกัดของไทยเมื่อเทียบกับญี่ปุ่น ปัญหาด้านรายได้ ไทยพึ่งพางบประมาณจากรัฐบาลกลางค่อนข้างมากและขาดอิสระในการจัดเก็บภาษี และญี่ปุ่นมีระบบภาษีท้องถิ่นที่แข็งแกร่ง ปัญหาด้านการบริหารงบประมาณ ไทยยังขาดความยืดหยุ่น ญี่ปุ่นให้อิสระมากกว่า ปัญหาด้านการใช้จ่าย ไทยมีปัญหาการบริหารและการจัดสรรงบประมาณ ญี่ปุ่นมีระบบระบบตรวจสอบที่เข้มงวด ปัญหาด้านธรรมาภิบาล ไทยยังมีปัญหาการทุจริต ญี่ปุ่นมีมาตรฐานธรรมาภิบาลที่สูงกว่า หัวข้อสุดท้ายสรุปอภิปรายผลและเสนอแนะนะครับ สรุปผลไทยยังต้องพึ่งพางบประมาณจากส่วนกลางค่อนข้างมาก ขณะที่ญี่ปุ่นสามารถพึ่งพาตนเองได้มากกว่า อภิปรายผล แนวทางการกระจายอำนาจของญี่ปุ่นมีประสิทธิภาพกว่าของไทย เนื่องจากมีการจัดเก็บภาษีท้องถิ่นที่แข็งแกร่ง และมีการตรวจสอบงบประมาณที่เข้มงวด ข้อเสนอแนะนะครับ หนึ่ง เพิ่มขีดความสามารถของท้องถิ่นในการหารายได้เอง ได้แก่การปรับโครงสร้างภาษีให้ท้องถิ่นจัดเก็บเองได้มากขึ้น ลดการพึ่งพาเงินอุดหนุนจากรัฐบาลกลาง สอง ปรับปรุงระบบการจัดสรรงบประมาณ ใช้แนวทาง Local Allocation Tax หรือ แอล เอ ที ของญี่ปุ่น จัดสรรงบประมาณให้เท่าเทียมระหว่างเมืองและชนบท สาม พัฒนาระบบบริหารและธรรมาภิบาล ป้องกันการคอร์รัปชันโดยใช้มาตรการตรวจสอบที่เข้มงวด ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบงบประมาณ สี่ ส่งเสริมแหล่งเงินทุนทางเลือก เช่นการออกพันธบัตรท้องถิ่นเพื่อเพิ่มงบประมาณพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สุดท้ายสรุปภาพรวมนะครับ จากการศึกษาพบว่าญี่ปุ่นประสบความสำเร็จในการกระจายอำนาจทางการคลังเพราะ หนึ่ง มีระบบภาษีที่เข้มแข็ง สอง ให้ท้องถิ่นบริหารงบได้อิสระ สาม มีมาตรการตรวจสอบที่โปร่งใส ในขณะเดียวกันไทยยังมีข้อจำกัดในด้าน หนึ่ง พึ่งพารัฐบาลกลางมากเกินไป สอง ขาดความยืดหยุ่นในการบริหารงบประมาณ สาม มีปัญหาการทุจริตและการกระจายงบประมาณที่ไม่เป็นธรรม ดังนั้นการปรับโครงสร้างการคลังต้องทำให้ท้องถิ่นไทยพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืนในระดับท้องถิ่น ขอจบการนำเสนอเพียงแค่เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ